ทำพร้อมกันเลยครับนั่งคุกเข่า เปิดเท้าเข่าออกนิดเดียวนิดเดียวพอครับผมเสร็จแล้วก็ค่อยวางมือด้านหน้าเลื่อนตัวไปไกลๆพับลำตัวลง เอาก้นลงเอาก้นลง เอาก้นลงตรงนี้ กลับขึ้นมา อ่าเสร็จแล้วยืดหลังยาวๆพับตัวลงนี่คือท่าหนูนะครับผมท่าหนูอยู่เงียบๆนะ โอเค ท่าต่อไปเป็นท่าหมาอ่ะดูก่อนหมาเป็นยังไงเนาะคุณหมิวคุณแอนนาครับผมท่าหมายกก้นขึ้นปุ๊บ นี่อ่ะก็ค่อยยกก้นขึ้น ยืดก้นขึ้นไปหาเพดานแล้วกดเท้าลงด้วยดันไปข้างหลังกดส้นเท้าลง อีกนิดนึงอีกนิดนึงยืนยาวๆค้างไว้ ดันไปข้างหลังนิดนึง ดันก้นไปข้างหลัง มันลื่นใช่ไหมครับมันลื่น อ่ะต่อไปท่าแมวดูท่าแมวก็วางหัวเข่าลงปุ๊บ วางหัวเข่าลงแล้วยืดอกขึ้น อ่านี่ง่ายละนี่ง่ายละ ต่อไปเป็นท่าจระเข้วางหน้าอกลงวางคางลงแตะพื้น อ่า อันนี้ทำได้ทุกคนเนาะเสร็จแล้วเป็นท่างูครับผมเลื่อนตัวแล้วยืดหน้าอกขึ้น เอาก้นลงอ่า เสร็จแล้วกลับไปเป็นท่าหนูถอยสะโพกไปทางด้านหลังนั่งครับไปบนส้นเท้า กลับมาเป็นท่าหนูอีกครั้งหนึ่งอ่า นะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะเอามารวมกันนะครับผมเดี๋ยวดูคุณครูสองคนทำให้ดูก่อนนะว่ารวมกันแล้วทำเร็วๆแล้วเป็นยังไงนะครับอ่ะดูครูก่อนครับหนู หมา แมว จระเข้ งู หนู หมา แมว จระเข้ งู หนู นี่ อ่าเอามารวมกันเป็นอย่างนี้นะครับอ่ะลองดูอันนี้ทำไปพร้อมๆกับคุณครูนะ พร้อม เริ่มจากท่าหนูนั่งคุกเข่าพับลำตัวลงไปพร้อมๆกันเนาะ เอาก้นลง เอาก้นไปข้างหลังยกขึ้นมา นี่ อ่าพร้อมไปเริ่มหมา แมว เอาหัวเข่าลงจระเข้ งู ยืดออกขึ้น หนู ไปเร็วแล้วนะไปเร็วแล้วนะหมา แมว เอาเขาลงจระเข้เอาวางหน้าอกลง งูยืดอกขึ้น หนู โอเคอ่า